สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่ทางคู่ขนานถนนบรมราชชนนีแขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครข้างหน้าด้านซ้ายมือ ถนนทุ่งมังกรครับปากทางเข้าถนนทุ่งมังกรด้านซ้ายมือข้างหน้า กำลังพาทุกท่านเดินทางไป ถนนพญาไทที่แยกปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครครับ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางการเดินทางกันอย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราเดินทางดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเบี่ยงขวาใช้ถนนบรมราชชนนีข้างหน้าครับ เบี่ยงขวา เข้าสู่ถนนบรมราชชนนีหรือทางหลวงหมายเลขสามสามแปดมุ่งหน้าตรงไปครับ เดี๋ยวไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีไปผ่าน สะพานพระรามแปดมุ่งหน้าตรงไป ไปใช้ถนนนครสวรรค์ไปที่แยกนางเลิ้งแล้วใช้ถนนพิษณุโลกขึ้นสะพานข้ามแยกยมราชเข้าสู่ถนนเพชรบุรีแล้วไปเลี้ยวขวาที่แยกราชเทวีครับ เข้าสู่ถนนพญาไทไปจนถึง แยกปทุมวันเลยครับ ขับตรงยาวไปครับ เดี๋ยวเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับไปใช้ทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าตรงไปครับไปสนามหลวงตรงไปเราเบี่ยงออกซ้ายครับ เบี่ยงออกซ้ายแล้วชิดขวาไปครับ ตรงไปขึ้นทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี ไปถนนสิรินธรไปสะพานสังฮีไปสะพานกรุงธนเบี่ยงออกซ้ายครับลงทางคู่ขนานชิดขวาไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสะพานพระรามแปดไปสนามหลวงไปวัดพระแก้วเบี่ยงขวาไปเราเบี่ยงขวาไปครับ ไปสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้าไปสนามหลวงไปวัดพระแก้วขับตรงไปครับไปสะพานพระรามแปดเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าเราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าไปทางพระรามแปดครับ ไปถนนอรุณอมรินทร์เบี่ยงขวาข้างหน้าครับ ไปสะพานพระรามแปดชิดซ้ายไปเราขับชิดซ้ายไป ข้างหน้าสะพานพระรามแปด สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาจากฝั่งธนบุรีไปฝั่งพระนครครับ สะพานพระรามแปด ลงสะพานขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกวิสุทธิกษัตริย์ขับตรงไป แยกวิสุทธิกษัตริย์ขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกจปรตัดกับถนนราชดำเนินนอกเลี้ยวซ้ายไปสวนอัมพรไปพระบรมรูปทรงม้าเลี้ยวขวาไปถนนราชดำเนินกลางไป สนามหลวงวัดพระแก้วเลี้ยวขวาเราขับตรงไปครับ แยกจปร เข้าสู่ถนนจักรพรรดิพงศ์ตรงไปครับ ข้างหน้าแยกจักรพรรดิพงศ์ตัดกับถนนนครสวรรค์เลี้ยวซ้ายไปนางเลิ้งตรงไปแม้สีไปถนนหลานหลวงตรงไป เราเลี้ยวซ้ายครับข้างหน้าแยกจักรพรรดิพงศ์ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนนครสวรรค์มุ่งหน้าตรงไปครับไปจนถึงแยกนางเลิ้งแล้วเลี้ยวขวา ใช้ถนนพิษณุโลกครับ ข้างหน้าแยกเทวกรรมเลี้ยวซ้ายไปถนนราชดำเนินนอกเลี้ยวขวาไปสะพานขาวตรงไปนางเลิ้งเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกนางเลิ้งตัดกับถนนพิษณุโลกเลี้ยวซ้ายไปถนนพระรามที่ห้าไปทำเนียบรัฐบาลไปสวนอัมพรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปยมราชไปอุรุพงศ์ไปถนนเพชรบุรีเลี้ยวขวาเราเลี้ยวขวาครับ แยกนางเลิ้งข้างหน้า เลี้ยวขวาครับ เข้าสู่ถนนพิษณุโลก ขับมุ่งหน้าตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกยมราช ตรงนี้เป็นสะพานข้ามแยกยมราชครับ เข้าสู่ถนนเพชรบุรีข้างหน้าแยกอุรุพงศ์ แยกข้างหน้าเลี้ยวขวาไปถนนบรรทัดทองเราขับตรงไปครับ ข้างหน้าแยกราชเทวีครับตรงไปขึ้นสะพานข้ามแยกราชเทวีเราเบี่ยงซ้ายครับแยกราชเทวีเลี้ยวซ้ายไปอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลี้ยวขวาไปปทุมวันตรงไปประตูน้ำเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาไปทางปทุมวันครับ แยกราชเทวีเลี้ยวขวาครับ เลี้ยวขวา เข้าสู่ถนนพญาไท ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้าราชเทวีครับ เราขับตรงไป ข้างหน้าขึ้นสะพานหัวช้างครับ ขึ้นสะพานหัวช้าง ข้างหน้าแยกปทุมวันตัดกับถนนพระรามที่หนึ่งเลี้ยวซ้ายไปราชประสงค์เลี้ยวขวาไปเจริญผลตรงไปสามย่านครับ ข้างหน้าด้านขวามือ เอ็ม บี เค Center ห้าง เอ็ม บี เค ครับด้านขวามือเลยแยกปทุมวันไป แยกปทุมวันครับ ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงแยกปทุมวันถนนพญาไทเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ